สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์มาจดทะเบียนสมรสที่งานพรหมลิขิตผูกพันรักนิรันดร์ณบางรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เป็นประจำทุกปีที่กรุงเทพมหานครจัดงานจดทะเบียนสมรสฉลองเทศกาลวันวาเลนไทน์เหมือนในปีนี้ที่มาในหัวข้อพรหมลิขิตผูกพันรักนิรันดร์ณบางรักนางธราพรอำนวยสารผู้อำนวยการเขตบางรักบอกว่าปีนี้จัดกิจกรรมมาเป็นปีที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วโดยตั้งเป้าว่าจะมีคู่รักมาจดทะเบียนสมรสจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คู่และจะมีการเล่นกิจกรรมด้วย
ตัววัตถุประสงค์ของงานเนี่ยเพื่อให้บริการประชาชนนอกสถานที่ให้ได้มีกิจกรรมร่วมสนุกกัน แล้วก็มีของรางวัลมากมายจากการที่เรามาร่วมกิจกรรมนะคะ เราตั้งเป้าหมายอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คู่ค่ะ จริงๆ จดทะเบียนไม่นานนะคะ ถ้าท่านนำเอกสารที่ถูกต้องคือบัตรประชาชนนะคะ ทั้งสองท่านมาก็จะดำเนินการแต่ละคู่ไม่เกิน สิบ นาทีนะคะ
ด้านนายชมพลพรจินดารักษ์ อุปนายกสมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับบอกว่าสมาคมได้ร่วมสนับสนุนการจัดงานจดทะเบียนสมรสเนื่องในวันวาเลนไทน์มาต่อเนื่องทุกปีเพื่อร่วมส่งเสริมกิจกรรมในวันวาเลนไทน์และปีนี้มีไฮไลท์คือทะเบียนสมรสทองคำ สิบสอง ทะเบียน
ว่าทางสมาคมเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มเลย แล้วก็สนับสนุนมากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วครับ
กว่ายี่สิบห้าปี
ตั้งแต่ต้น แล้วก็ ปีนี้เนี่ยพิเศษสุดๆเลยก็คือ เนื่องจากปีนี้ทางสมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับเนี่ยครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ เราก็เลยสนับสนุนจำนวน สิบสอง คู่เลย ก็ support เรื่องตัวทะเบียนสมรสทองคำนะครับ แล้วก็เรื่องการจัดการบริหารต่างๆ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็คือตึกนี้เนี่ยสำนักงานสมาคมก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ผมคิดว่าอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของเรื่องของความรักเลย
โดยงานพรหมลิขิตผูกพันรักนิรันดร์ณบางรักจัดขึ้นวันพุธที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ศูนย์การค้าจิวเวลรี่เทรดเซ็นเตอร์